โอ้ โอ้ นี่เจ้า นั่นอันนี้ปะ เวลาตั้งใจย่อนี่ไงเป็นฝูง ตัวน้อยเจ้า โอ้ยจ้า ป่ามาแมลงเจ้า เก็บบรรยากาศให้ดู โอ้ เก็บบรรยากาศให้ดู น้ำมะปลามาแล้วนี่ เจ้า โอ้ย นี่ ป่ามาช่วงแรงเจ้า เอ้ยไปนู่นละ อ้าว นี่วางแบบปอเมินนะใช่ไหม โอ้ย โอ้จู่ๆก็หาย ตาเตือเจ้าเดี๋ยวก่อน ที่มาโดดยมยมจมจมแจมแจมอยู่ ที่เจ้าหญิงหนึ่งในตองอูนะเจ้าเนาะ <laughs> ฝั่งไทยคลิปเพื่อพอก่อน วันนี้หลังจากวิภาเข้านะเจ้าเนาะ น้ำเริ่มขึ้นวันนี้ป่าเริ่มมาแล้วเจ้า แต่ก็มาถึงกับหน้ากับหลายแต่ก็เริ่มมีมาละ ถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ โอ้ยไปนู่นละหนึ่ง ขำอย่างเจ้านี่ สองตัว มาเมื่อนต้องนั่งตีเขาใกล้ๆต่อน่ะ ไอ้เป็นจะลองใส่มองพอเจ้านี่ เจ้าที่เขาห้อยเขาเอากล่อมหนังฮะน่ะ นะดู เยี่ยมตันลงเลยอ่ะบ่าพอโดดแล้วเจ้า มองมันตันลง บัดใจอยู่ตีมึนๆเท่าน่ะ ตีห้อยเขาเป็นหนังยกกันยาน่ะ อันน่ะ อึบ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  ปลาสร้อยอัน หน้านวลเจ้าเออมาใจปลาสร้อยข้างลายเจ้า ลายขนาดเลย ในช่วงแรงเจ้านี่ ดูผลงานหญิงหนึ่ง ดู เจ้า2-3 โลได้ละ ดูคลิปยาวๆเลยเนาะเจ้าเนาะ แบตก็ใกล้จะเสี่ยงเจ้านี่ โอ้ตาดูฟังฝุ่นห้าตัว เข้าใจเอาเศร้าอย่ามาใส่ <laughs> บอกแล้ว มันห้าตัวเจ้านี่ อีหนึ่งเอามาตัวแล้วก็อีหนึ่ง ที่ข้านแกะเนาะ แกะป่าออกจากมองโห ป่าอย่ามาอายกล้องเจ้านี่กล้องตั้งกล้อง ป่าให้เซ็ต โอ้ โอ้ นี่เจ้า นั่นอันนี้ปลาสร้อยมน โดดเก่ง แม่บ่มา น้องมาได้โทรบอกแก นี่ โดดข้ามหน้าข้ามตา แล้วทายก็มาเข้าหื้อ ล่ำทายแน่เอาละ ขอช็อตงามๆเนี่ยเตอะเป็นโม่เป็นฝูงตัวใหญ่ๆเองกับเจ้าเด้อ นั่นโดดปุ่นแล้วเจ้า <laughs> อึบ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 นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เจ้าปลาข้างลายเนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่ เจ้านี่เข้าเป็นฝูงเลยเจ้า นึงเมา ยกปากขาย <laughs> กำลังได้ขายขี้เพื่อพอเนี่ย แต่ตอนเช้ามันไม่ได้เข้ามันจะอี้นะ นี่ยังเข้าบ่อยขึ้นอีกหนึ่งก็เลยอยากเก็บบรรยากาศให้ดู นี่ไซส์นี้ มันอยู่หนึ่งห้องป่าข้างลาย ตั้งอีสานตีเป็นห้องป่าขาวอีไทยมันก็เนี่ย ดูไข่เต็มท้องเลย แม่นหมดเลยเจ้าสามตัว ปลาซิว ปลาซิวในตัวจะดีเหรอคะ นี่ ปลาซิวนี่บอกค่อยเยอะเจ้าเก็บเล็กผสมหน่อย ปลาซิวกับปลาหวานไม่ค่อยนะ มองมันเจ้ากำ5 ตัว <laughs> 6 ตัว กะจะมาซื้อป่าน้องกันเนาะ <laughs> มาซื้อแล้ว อีนึงบอกคือไปเอามองไปยกก็เจ้าฟังพุ่นอ่ะ นึงเอามองมาตัวแต่ว่า อีนึงวัฒนัดในการเก็บป่าเนาะ มันจ้าเจ้าอีนึงเลยเอาจำเอา อันนี้7-8 ศอก2จำจน โอ้ย สมัครจะเป็นป่าเนื้อนวล เลยป่าอันนี้ปลาขาวอีไทย โอ้เป็น มันเข้าเป็นฝูงแต่ตะกี้นี่ สวยรู้ สวยรู้โดดไปแล้ว1 ตัว นี่ตัวเดียว หน่อยโดดออกจาก เวลาตั้งใจย่อนี่ไงเป็นฝูง ตัวน้อยเจ้า โอ้ยจ้า โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ จำขามันอ่อนเจ้ายันมาลงเต็งๆ
ไหนอยู่ไหน
ยัง
ได้สักถุงฟูแล้ว
สองตัว ปลาขาวอีไทยเหมือนเดิม ปลาข้างลายเถอะ มันจะเลาะหิมเจ้านี่ปลาข้างลายเนี่ย มันเงียบ มีอยู่นี่ ป่านี่มันโดดเจ้าเนี่ยไส้งามนะเจ้า ไส้สวย นั่นโดดไปแล้วหนึ่ง ไส้มนเจ้า อุ้ยมันห้องตัวเจ้านี่ เดี๋ยวหญิงหนึ่งจะถ่ายตี้อ้ายเปิ้นยกมองหื้อผ่อเจ้า โอ้โห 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 ดู เป๋นปุ๊ก <laughs> ดู โอ้ย เสียดายมาม่วนยามแลงเจ้านี่ ป๋าก็บ่ได้ขาย อึบ เอ้ย โดด โดด สองตั๋ว ป๋าฮ้อง โอ้ย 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 ปลามาแล้ว เอ้ย หายไปจากตั๋ว ฮะ ตี้ไหน เปิ้นปิ๊กแล้ว เปิ้นจะไปธุระอยู่ก้า แต่เจ๊ามันก็ปอได้พ่องเนี่ยกะ ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ หลุดตั๋วใหญ่ก็ได้นะนั่นน่ะ ถ้าอุ้มมันดีๆ อ่ะ เอิ้นอู้กั๋น เกเจ้า ได้หนึ่งจะยกส่งท้ายอีกหนึ่งทีเนาะ แบตก็จะเสี้ยงละ ต๋อนนี้ค่ำแล้วเจ้านี่ หญิงหนึ่งอยู่มาทั้งวันแล้วเนาะ บ่ได้เอาแบตสำรองมาตวย มาคาดว่าจะมีป๋าตวยเจ้า กะว่าจะมาสักครึ่งวันมาลองผ่อเนาะ เมื่อวานหญิงหนึ่งมาลองดู น้ำเริ่มเยอะเหมือนกั๋นเมื่อวาน แต่ว่าได้ป๋าแค่สองตั๋วเจ้า วันนี้ก็เลยบ่ตั้งใจ๋จะมาถ่ายคลิปตั๋วใดเนาะ แต่พอได้ก็อยากเก็บบรรยากาศหื้อดูเจ้า เดี๋ยวยกส่งท้าย นั่นไง กำลังจะยกส่งท้าย สวยๆ สวยๆ หนึ่งตัวเท่านั้นหรือ โอเคเจ้า ขอบคุณทุกการรับชม เดี๋ยวให้ดูผลสรุป ผลสรุปก็ประมาณเมื่อกี้ ประมาณ 3 โลเจ้า ต๋อนนี้นะ ณ ตอนนี้นะ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า